ช่างบ๋อเพลาลอยครับส่งงาน เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่เบรคเดิม A B S เดิม ดีแม็ก สองพันยี่สิบ เหล็กหูจับเบรกก็ของเดิมครับ แปลงใช้ A B S เดิม อันนี้ลูกค้าไปติดตั้งเอง มีเพลาหนึ่งชุด มีคานโช้คไขว้แป้นแหนบ แล้วก็มีบล็อกถอดล้อ มีน็อตหมวกให้หนึ่งชุดครับน็อตหมวก น็อตหมวกแป้นเปเปอร์อยู่ในนี่ บล็อกถอดล้อ แล้วก็มี กระทะล้อสามใบ เพลาข้างสามเส้น เสร็จเรียบร้อย รอลูกค้ามารับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่เบรคเดิม A B S เดิม